สวัสดีครับพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วทั้งช่องฮ๊อดดี้และมัน Official ครับขบวนกองเหย้าพี่น้องป๊าดทุก
นั่งฟ้อนนั่งฟ้อนนั่งฟ้อน
โอ้ คุณอ่ะ เย้ คือแน่นอนเนาะ โอ้พุ่นน่ะเครื่องปั่นพุ่นน่ะ
การร่ายรำนะคะก็จากคณะกลองยาวนะคะ
เออมาม่วนเดี๋ยวพี่น้องครับ
สว่างอักษรและก็ผู้ใหญ่วิรัตศรีปัญญาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคณะของน้องแคนของเราด้วยค่ะ เสร็จแล้วขอเชิญทางคณะหนองแคนได้มาลงทะเบียนที่โต๊ะกองอำนวยการด้วยนะคะ ตอนนี้ขบวนหนองแคนเจริญสุขก็เข้าสู่บริเวณงานนะคะ
มันจะประกวดกองเหย้าครับตัวนี้ไหมโอ้รายการนะครับ
ค่ะนี่ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีโดยแท้จริงนะคะโดยลูกๆหลานๆของเรานะคะไม่ว่าจะไปเรียนต่างถิ่นต่างที่นะคะก็ได้กลับมา ช่วยสืบสานวัฒนธรรมประเพณีบ้านเรานะคะเป็นลูกหลานเยาวชนชาวบ้านหนองแคนดอนสุขทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะทีมกลองยาวนะคะโดยนะคะบ้านหนองแคนเจริญสุขค่ะ
อ๋อ รายการครับวะ
ประกาศไปไหนหน่อย
มาแมนมาแมน มาแมน
เอาประกาศแล้วไป
นี่ไง
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องสาม
ช่วงนี้เชิญคณะกองกิ่งนะคะแล้วก็คณะกองยาวได้มาตั้งแถวหน้าบริเวณประลัมพิธีนะคะเพื่อที่จะได้นำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดในช่วงลำดับต่อไปค่ะ
รายการเลยครับ นะครับ
เชิญคุณพ่อนะคะคุณพ่อคุณตานะคะบางท่านก็เป็นคุณทวดแล้วนะคะเรียนเชิญนะคะด้านหน้าบริเวณ
ประธานในพิธี
ประลัมพิธีนิดนึงค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดค่ะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ
ของดีประจำหมู่บ้าน
อบต.เสาแห นี่
โอ้นี่นักปราชญ์ประจำหมู่บ้านผู้เพิ่นเฮ็ด
โอ้นี่บ่
ของยาวแต่กี้
หมู่บ้านกองเหย้าเลยติ
แม่นครับ
ครับ
มึงมีแต่รุ่นวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
การเลยครับ
ผมว่ามันหายากแล้วนะ
ไฟมีแล้ว
เป็นเสน่ห์
ไปเข้า ไปทางฝุ่นทีนี้ ก็มาทางผิดต่อ
นี่ครับโรงทาน
ฝั่งทางลงท่านนี่ก็
โรงทานก็หลาย
คึกคืนครับคึกคืน
คนหลายกว่าโรงทาน
มาแล้วครับคุณ ขบวนหนึงอ่ะ
ขบวนที่เขาไปเบิ่งว่าหั่น
ค่ะคณะกองยาวนะคะกองกิ่งท่านใดที่เดินทางมาถึงบริเวณวัดหนองแคนแล้วขอเรียนเชิญท่านตั้งแถวนะคะ เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดในลำดับต่อไปค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเฮา ที่แรกนะครับผม งานกฐิน บ้านยังก็บ้านยังก็
บ้านหนองแคน
บ้านหนองแคน บ้านหนองแคนบ้านหนองแคน
สาวแห
ตำบลสาแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ แล้วมาแล้ว
ที่เปิด
แมนแมน เขาคงสิบ่ได้ทาโดนปานนั้นดอก เขาคงสิไปนอนก่อนครับพี่น้องครับ ถ่ายคลิปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับภายใน บุญในงานมื้อนี้นะครับผม นี่
นี่เห็นว่านั่นเป็นรางวัล
โอ้เขาถ่ายอยู่เว้ย คุณนะ ได้การอยู่ครับได้การอยู่ งานอีกคณะหนึงไปใส่บุ ที่เดนางล่ำเขาเจ้านะ
ใช่
นี่
นางก่อน
อ๋อฝั่งนี้ยังมีอันโรงท่านอีกอยู่นะครับ นี่ อันนี้คือโรงท่านหยัง
ท่านนี่
อันนี้เพิ่นอีหยังเนาะ
เป็น มีตะเกียบ
คือมีตะเกียบพร้อม ขนมจีนเหรอ โอ้ขนมจีนครับ
เงินบอก
คิดว่าเด้ จับ
ผมว่าแต่ฝ่ามันมืด
ป่าบอดีมืดแล้วใส่แว่นตา นี่ ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม
ลมแห้งครับพี่น้องอากาศประมาณ20เท่าไหร่
โอ้ยมึงสลาเพิ่นไหม โอ้
ไม่
นี่ดีแท้
ขึ้นไปบน
เฮ้ยบ่กล้าขึ้นไปแล้วมันปานนี้
เบิ่งใกล้ๆก็เอานะ
มึงสลาเพิ่นปาดโหตรงนี้
เบิ่งใกล้ๆผมมักอีหยังที่มันเป็นงานใหม่ไง
ค่ะในช่วงที่เรากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ
โอ้ยพี่น้องครับ ผมไม่ได้สังเกตว่าหันนี่ไหม โอ
ในช่วงลำดับแรกนะคะดิฉันขออนุญาต
้ย เฮ็ดดีเฮ็ดดี บุญมหากฐิน
แนะนำนะคะแขกผู้มี
นี่ครับ
คุณพ่อ
เกียรติที่มาร่วมงานใน
เสถียร
เสถียร
วันนี้
แม่หนู
คุณแม่หนู
นะคะ
สมเนตรนี่ครับน่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่
สมเนตรโอ้ น่าจะเป็นเจ้าภาพใหญ่เนาะครับเนาะ
ค่ะสำหรับท่านแรกนะคะ
จะเป็นงานของเพิ่น
โอ
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสาวแหท่านชนะชาญศรีปัญญาค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
้ คุณนางลงเนี่ย ลงสลาใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยสะอ่อนให้ คุณน่ะ
โอ้ครับครับ
เฮ็ดดีแห้งลงเนี่ย
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาวแหวิทยา
พระเจ้าเฮ็ดคักแฮง
โอ้
ท่านกำพลงามเพ็งค่ะ
ข้างล่างก็ยกสูงขึ้นข้างล่างก็อยู่ได้เย็นแต่เย็นดีเนาะเย็นแล้วคันจังซี่เนาะ
ท่านผอ. รพ.สต.บ้านสาวแหนะคะว่าที่ร้อยเอกสมชายสิทธิศรีจันทร์ค่ะ
ไปเฮาบัดนี้
ท่านกำนันสมบัติพันธมานกำนันตำบลสาวแหค่ะ
ยับง่ายใส่สวยอวยไปตัว
อาบน้ำใส่เนาะ
นี่เว้ยคุณนี่
ท่านรองนายกท่านประภัสรันบุญ
ย่างหาห้องน้ำก่อนนะ
มาสิพาไปเบิ่ง
คงค่ะ
พูนผู้เห็นแล้วพูน
หมอแม่น
ห้องน้ำ
หมอนั่นก็แม่นแต่ว่าข้างหลังพุ่นก็แม่น
ท่านรองนายกนะคะท่านพุทธทองวัน
เราต้องย่างหาหม่องที่เฮาสิมาอันนี้ก่อนเนาะ
นี่ครับอันนี้ทะลุออกไปกุด
ท่านเลขา
หลังได้กุดหลังหม่องตั้งเวทีเด้มัน
ท่านวิชาญพันธมานค่ะ
เนี่ย
โอ้นี่บ่
แม่น
ท่านประธานสภานะคะท่าน
พูดนั่นๆๆห้องน้ำน่ะ
อภิชาติ
กุดข้างหลัง
วิมลค่ะ
แม่นนั่นๆ
ท่านรองปลัดอบต.
อ๋อนี่คือพื้นที่วัด
สาวแหนะคะท่านปฏิการเพ็งทองค่ะ
แม่นพื้นที่วัดคือกันเด้ เพียครับ
ท่านฝ่าย
โอ้
พัฒนาชุมชนนะคะท่านอัครเดชทาโรค่ะ
นี่
มาสิไป
เขาก็ย่างอ้อมไปพุ่นเลยเหรออันนี้น้อง
คุณนะครับรถเท่าจัน
โอ้รถเขาจอดพี่น้องครับ ถ่ายมาแล้วล่ะคลิปก่อนนั้น อันนี้กุดเพิ่น โอ้ต้นมะฮุ่ง <laughs> พี่อดีแท้อันนี้ไหม
โอ้
โอ้
ปาด
อันนี้แม่เราเซล
แม่เซล
นี่
ประหยัดเช็คห้องน้ำครับ เปิดบ่ล่ะ โอ้
ดูลามาเฮาบ่ โอ้
ดูลา
ดูลา
ซื่อๆกับพ่อ
มาบ่เฮาดอกเนาะ
ครับ โอเคสิว่าอาบเลยสั
เอาพี่น้องเฮาผมขออนุญาต ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมห่วย
เอา ระวังมาไม่รู้วันเลย
ไม่รู้อ่อน
วันมันเลย
<laughs> บ่อ่อนปานใดบ่อ่อนปานใด พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ
เอาสำหรับ วันนี้ขออนุญาตเตรียมตัวพักผ่อนกันครับพี่น้องครับ
ไปแล้วครับผม ไปเฮาตอน
เดินทางมากับประมาณ100 150 60 กิโล64 กิโลเมตร จากอำเภอสังขะนะครับพี่น้อง
ไปแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนครับอาบน้ำเตรียมพักผ่อนครับขอบคุณทุกการติดตามพ้อกันแลงนี้ครับ
ไปแล้วครับพี่น้องเฮา สวัสดีครับ